ในโลกสมมุติ ผู้คนยกย่องการให้เป็นบุญทั้งสิ้น แต่ในสายตาแห่งธรรม ไม่ใช่ทุกทานจะเป็นบุญแท้ เพราะบุญนั้นมิได้วัดที่ของที่ให้ หากวัดที่เจตนาและผลที่ตามมา พระพุทธเจ้าจึงทรงจำแนกทานห้าประการที่โลกเห็นว่าดี แต่แท้จริงกลับเป็นทางแห่งโมหะ สัมมัชทานัง การให้การละเล่น ความรื่นเริง เพลงฟ้อนรำ แม้สร้างรอยยิ้ม แต่กลับหล่อเลี้ยงความหลงในรูปเสียง มัชทานัง การให้น้ำเมา เป็นการมอบความมืดให้แทนแสง ทำให้สติสูญหายและปัญญาถอย อิทธิทานัง การให้หญิงแก่ชายเพื่ออยู่ร่วมกัน เป็นการให้ที่ผูกด้วยราคะมิใช่เมตตาแห่งการปลดปล่อย อุสภทานัง การให้สัตว์เพื่อสืบพันธุ์หรือฆ่า แม้ดูเหมือนให้ชีวิต แต่แท้คือยืดอายุแห่งวัฏฏะ จิตตกรรมทานัง การให้ภาพหรือสิ่งยั่วราคะ เป็นของฝากใจให้เศร้าหมอง โลกยกย่องสิ่งที่พาให้เพลิดเพลิน แต่ธรรมสอนให้พิจารณาว่า สิ่งนั้นทำให้ใจหลุดพ้นหรือหลงลึก การให้ที่แท้คือการลดอัตตา ไม่ใช่เพิ่มความหลง ให้ด้วยเมตตาและปัญญาเท่านั้น จึงชื่อว่าบุญ ส่วนการให้ที่หนุนกิเลส แม้โลกปรบมือให้ ก็เป็นเพียงเงาแห่งบุญ ไม่ใช่แสงแห่งธรรม